สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายยนต์ฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Ford Ranger รุ่นสปอร์ตนะครับราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับคันนี้นะครับต้องบอกว่าบอยทำการใส่ชุดแต่ง แบบ Raptor ให้ด้วยแล้วก็มีทำการเปลี่ยนล้อแม็กให้ด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้นะครับจะหล่อจะเท่ขนาดไหนนะครับเชิญรับชมครับ รุ่นสปอร์ตนะครับคันนี้นะครับที่ทำการเปลี่ยนชุดแต่งด้านหน้าใหม่นะครับเป็นชุดแต่งด้านหน้าของ Raptor นะครับกระจังหน้าเนี่ยต้องบอกว่าทำการเปลี่ยนใช่ไหม เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะ แล้วก็ตัวกันชนนะครับทำการเปลี่ยนชิ้นใหม่นะครับเปลี่ยนชิ้นใหม่เลยเป็นเปลี่ยนแบบของ Raptor นะครับ อ่าก็จะใส่เป็นสี เทาสีเดียวตัวรถตัดกับสีดำนะครับแบบนี้เลยนะครับจริงๆแล้วด้านล่างเนี่ย ถ้าเป็นของ Raptor เนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์ใช่ไหมแต่คันนี้ทำเป็นสีดำทั้งหมดครับเพิ่มความดุดันให้กับรถของเรานะครับ ตัวรถรุ่นสปอร์ตต้องบอกว่าจะมีไฟหน้าเป็น แอล อี ดี พร้อมไฟวิ่งวันเป็น แอล อี ดี นะครับ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับแล้วก็ Airbag หกใบ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี นะครับระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะแล้วก็ด้านข้างนะครับนี่คิ้วล้อด้านข้างจะเป็นคิ้วล้อแบบ Raptor รับกับตัวของกันชนด้านหน้านะครับแบบนี้เลยนะครับตัวล้อแม็กนะครับทำการเป็นใหม่ ล้อแม็กเนี่ยเราใช้ขนาดสิบแปดนิ้วเหมือนเดิมแต่ว่าเราเปลี่ยนยางเป็นยาง เอ ที นะครับซีรีส์ยางต้องบอกว่าจะเปลี่ยนไซส์เป็น สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับใส่อ่าแม็ก อ่า แบบก้านวายใหญ่นะครับแล้วก็ออฟเซ็ตเป็นออฟเซ็ตศูนย์นะครับ นี่แบบนี้ อ่า ตัวรถเองนะครับด้านข้างของรถเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ อ่า กุญแจแบบ keyless นะครับมีบันไดข้างนะครับสีดำขนาดใหญ่นะครับพร้อมกับกันลื่นนะครับแล้วก็ ด้านท้ายก็ใส่คิ้วล้อรับกับชุดของด้านหน้านะครับ อ่าตัว ที่เหยียบนะครับ ที่เหยียบด้านข้างก็มีให้โช้คอัพนะครับด้านหลัง โช้คอัพทั้งหมดนะครับเป็น แบบ monotube นะครับแล้วก็ตัวโช้คเนี่ยจะเป็น แบบยื่นออกนอกคัสซี อ่า ก็ทำให้ มีความนุ่มนวลขึ้นนะครับเกาะถนนดีขึ้นนะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยจะมีกล้องมองหลังมาให้นะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตนะ อ่า ด้านในนะครับด้านในดูด้านในนิดนึงด้านในเนี่ยอ่า ลูกค้าหรือเพื่อนๆเนี่ยจะได้ในส่วนของ push start นะครับอ่าเบาะหนังนะครับสีดำหรือหน้าสีเทา นะครับ อ่าไฟหน้าแบบเปิดปิดอัตโนมัติใช่ไหมแล้วก็จะมีปรับสูงต่ำของไฟได้นะครับ cruise control นะครับ อ่าหน้าจอ แปด นิ้ว หน้าจอ สิบ นิ้วนะครับแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ wireless charge ช่องเสียบ ยู เอส บี Type A Type C นะแล้วก็จะมีในส่วนของ อ่ โหมดการขับขี่ให้ สี่ โหมด ระบบ Auto Start Stop นะครับ โมเดลปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ อ่า นี่ก็ต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจรถรุ่นนี้นะ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามไว้ได้ ต้องบอกว่าโปรโมชั่นเนี่ยมีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบแปด งวดนะครับ แล้วก็หรือพร้อมรับกับชุดแต่งแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าต้องบอกว่าโปรโมชั่นอะ มากมาย เพื่อนๆสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะ ฝากกด subscribe นะครับ กดติดตามมาด้วยนะ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ